โอ้โหแม่งเจอตัวตึงเลย
สวัสดีครับสุดหล่อครับสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณไม่ชื่ออะไรหรอครับสุดหล่อ
น้ำลายเต็มหน้า
แล้ว
ซันนี่ลองทำความรู้จักคนครั้งแรกซิว่าจะทำยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสวย
สนใจไปจกปูนเหมือนกันนะครับ
ได้ครับ
หักไปนี่ออกมา
โอ้โห
โอ้ยถูกคู่ซะด้วย แล้วก็จ้องหน้ากัน อันไหนทำความรู้จักกัน
ใส่คนละขนาดเลย
ภาพเก็บสบู่มันนะโทษทีแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
เก็บสบู่ เหมือนลุงจะฆ่าเด็กเลยอะ
ว่าไงเด็กน้อย
ว่าไงลุง
โอ้โห
เฮ้ยดีๆจะบอกว่าคนแปลกหน้ารู้จักกันครั้งแรก
ต้องพูดดีกว่านี้นะ
ลงไอ้รถ
แกควรพูดกับเด็กดีๆเป็นเด็กก็ควรพูดกับผู้ใหญ่ดีๆจะได้ไม่มีปัญหา
เออแล้วเราก็เป็นเด็กเปรตจะทำไงวะ
โอ้ย
นั่นสิ
คนแปลกหน้า
อืม
สวัสดี
ยอมรับว่าเป็นเด็กเปรต
ไอ้แปลกหน้า
สวัสดี ไอ้ลุงโล้น
เฮ้ย body shaming
ไม่รู้ชื่อไง
ถ้าลุงเรียกฉันตาบอดฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
นั่นหน้าบอดเหรอ
อ้าวเพิ่งรู้
ฉันไม่ได้ว่าแกตาบอดฉันว่าแกเตี้ยดีกว่า
โอ้ body ส้นสูง
ก่อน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 มาต่อยกัน
เจ๊ได้เจ๊ได้เจ๊ได้อย่า
เจนนะเจนนะ
มันคนละไซส์ครับ
คนใต้เหรอ
มึงไปได้
ตายก็เป็น
ผม ว่าผมจะไปแบบ เกาะสมุยอะไรเงี้ยครับ
เอา
คนใต้ก็ไม่บอกคือถ้าคนใต้เหมือนกันคือฟังก่อนฟังก่อนพวกมึงฟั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 ง คือว่าถ้าเป็นคนใต้เหมือนกัน มันจะได้คุยกันรู้เรื่อง
จากเป็ดก่อมุ้ยมันไม่ได้อยู่แถวนี้ มันอยู่กลางเล่ มึงรู้ไหม กลางเร่
ผมไม่รู้เลยครับ
เขานั่งเรือ แกแบบ
นั่งเรือนะครับ
ทักทีเดียว
ตัดกันหมดนี่แหละโอ้โหไม่มันเรื่องดี
ผมต้องนั่งเรือนะ โอเค
พอได้
ใช่ว่าให้ดูภาษาเทพดีกว่าเดี๋ยวเราแบบเราเปิดขึ้นมาเลยใช่ไหม
ได้เลย
นายเตรียมดนตรีนะใช่ไหม
ผมต้องเริ่มก่อนเอ้ยผมเริ่มไทยผมโป๊ให้
อ่ะ
ตึง
ตึง
เดี๋ยว
มันช้าไปนายต้องตึงตึงมันต้องเร็วมากเลยจังหวะหนึ่งวิอ่ะ
โอเคงั้นตึงปุ๊บแม่ตึงเลยนะ
อ้าปากค้างไว้เลย
โอเค
ตึง
ตึง
โป๊ะ
โอ้ เกม
ไม่ไรน่ารักน่ารักเอาดิ
ตึงตึง
โป๊ะ
มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
เอาเร็วกว่านี้
ตึง
โป๊ะ
ตึง
ตึงตึง
ช้าไปช้าไปช้าไป
นี่ทุกคนรออยู่นะไปได้แล้ว
เดี๋ยวพวกเขาต้องผิดหวังในตัวผม
โอเค เดี๋ยวนี่คุณดุ๊กวิ่งมาหลังเพื่อนอะไรใช่ไหมแบบอารมณ์เปิดตัว
เพื่อนมาแล้วเตรียมตัวฟังนะโอ้ยอย่าเพิ่งนอน
เฮ้ยผมว่า
กันตรงนี้
รอดูดิว่าทำได้ไหมอ่ะลุ้นว่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นายนับ3 2 1ด้วย
3นับเลย2 1ตึง
ตึง
โป๊ะ
ตึง
ตึง
โป๊ะ
ตึง
ตึง
โป๊ะ
อ่างดาวชงวังชิงบางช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 ง ฮับชิงชงชังทางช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 ง ชิงชงชังวางชิงชังเล่าหอมปังลิงส่ง วังชิงแม่มึง แม่มึงฮะมึง
โห
ชิงชงเฉายิงแม่มึง
แม่มึง
โหดมากเพลงมันโหดมาก
ชงชังชิงยิงปงทรงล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 ง
ลงลง
เอาลำเป็งเล่งเฮ้ยสิงลงของลำลังชลึมสมตึงกงชง ตีสี่สี่แม่มึง
แม่มึง
สี่สี่แม่มึง
แม่มึง
แม่มึง
ระวังจังคงทรงลงลงกินข้าวต้มมันจะปองมันจะจงลงหง ปังสังลงข้างห้องอยากกินทาโล จังกังจังกังหงชงลงกงกงเอาสี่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 แม่มึง
แม่มึง
แม่มึง
โอ้ย
ที่ สี่แม่มึง
แม่มึง
แม่มึง ชงสี่โอ้ยเหนื่อยแล้ว
แม่มึง
แม่มึง
Gotta say goodbye
แม่มึง
แม่มึงอะไรเนี่ย
คุณเวน ร้องเถอะนะ We no stranger
ไปมาแล้วคนมาแล้ว
มาแล้ว
แม่มึง
แม่มึง รัก
เดี๋ยวของเราไม่ใช่เหรอ
แม่มึง
แม่มึง
คุณร้องด้วยนะเนี่ย
เรามองด้วย
เฮ้ยเราโดนก๊อปแล้ว
คุณ มันแน่
เอาละ
ร้อง
แม่มึง
แม่มึงแม่มึง
แม่มึง
คนเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
Let me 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 ก็เพียงแค่เธอนะ hear me up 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 all night oh baby girl
ไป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 
ไม่ใช่นะ
ให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh cause all I want is you I'm gonna make you say up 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 all night.
งั้นเอางั้นเอากลับเดินกลับน่าจะร้องเสร็จแล้วมั้ง
สรุปแม่เขาใช้ปืนเรียก
เขาน่าจะร้องเสร็จแล้วแหละไม่ต้องห่วง
แล้ว
อ้าว
โอ้ยยิ้มยิ้มฟันกระต่ายออกเลยอะ
คุณจุ้ยตามเลย
แม่มึง
ครับ
เดี๋ยว ทุกคนเอาเครื่องดนตรีมาเก็บไว้ในกล่อง
แม่มึง
ฉันร้องเพลงไม่เป็น
แม่มึง
ต่อแถวเอาเครื่องดนตรีกันมาเก็บใน